ใส่บาตรเช้าวันนี้ร่วมกันนะคะ
พระองค์นั้น เคยตั้ง จิตอธิษฐานไว้ในชาติใดชาติหนึ่ง เมื่อไปวัดแล้วได้เห็นพระองค์ หนึ่ง ก็คือเห็นเป็น พุทธอุปถาก เมื่อเห็นแล้วท่านก็ตั้งสัจจาธิษฐาน ก็คือในชาติใดชาติหนึ่ง ภพไหนภพหนึ่ง ที่ข้าพเจ้า ไปไหว้ด้วย ขอให้ได้เกิดมาแล้วได้รับตำแหน่งเป็นพุทธอุปถาก คือผู้ถวายการอุปถัมภ์บำรุงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดแบบภาษาชาวบ้านสามัญก็คือ ขอให้ได้เป็นเลขานุการส่วนพระองค์ ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสักพระองค์หนึ่ง จากชาตินั้นท่านก็ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วแต่ละตามชาติภพ กระทั่งมาถึงในปัจจุบันชาติ เมื่อ ถึงเวลาที่พระพุทธองค์อาจารย์ต้องมีพระพุทธอุปถากประจำ คณะสงฆ์ก็บวชเพื่อพระอานนท์ ให้เป็นพระพุทธอุปถากประจำ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
ตำแหน่งนี้ก็มีความสำคัญ ว่า พระองค์ไหน มาทำก็ไม่ถูกพระทัยพระองค์ท่าน
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันโตสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา
กระทั่งจะมาพระพุทธองค์ก็ปรารภพระอานนท์ขึ้นมา ว่าควรจะมีพุทธอุปถากประจำ คณะสงฆ์ก็เลยอธิษฐานอาจารย์
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา
ก็พระสงฆ์ หรือ ในปัจจุบันพระองค์ พุทธองค์ก็ประทับ
ริสนิจังวุธาปจาย
ดุษฎี ประทับดุษฎี
โน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
นิ่งเงียบ ทรงนิ่งเงียบ ยังไม่อยู่พระทัย แต่เมื่อมีผู้เสนอพระอานนท์พุทธอุปถาก
พะ รัง
สงฆ์ก็ทรงรับทันที เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่า พระอานนท์นั้นได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ ขอเป็นพุทธอุปถาก และบัดนี้ความปรารถนานั้นก็จะมาสำเร็จ ในยุคสมัยของพระองค์ พระองค์จึงทรงรับพระอานนท์เป็นพระพุทธอุปถาก แต่นับแต่นั้นมาแล้วพระอานนท์ก็ ถวายการปฏิบัติพระพุทธองค์อย่างใกล้ชิด ใกล้ชิดขนาดไหน ก็
ค่ะ
ถ้าใครไปอินเดียนะ
ทุกท่านใส่บาตรแล้วนะคะใส่บาตรด้วยกันนะคะนำบุญมาฝากขอให้
ซึ่งปลายปีนี้พระอาจารย์จะจัดให้ อีกครั้งหนึ่ง และตามรอยพระพุทธองค์
วันนี้ตื่นมามีหน้าตาที่สดใส
ที่ยอดเขาจิตรกูฏ
มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกและพลังบุญ
ก็จะมีกุฏิของพระอานนท์ อยู่ห่างจาก กุฏิของพระพุทธเจ้า
เชิญนะคะสำหรับข้อคิดในวันนี้ก็คือไม่เสพสื่อลบ
พระอาจารย์เคยลองวัดดู น่าจะประมาณสักเพียง
ตื่นเช้ามาเราก็นั่งเจริญสมาธิเจริญสติให้เป็นนิสัยนั่งภาวนาคิดสิ่งที่
19 เมตร ที่ว่ากุฏิพระพุทธองค์อยู่บนยอดเขา
ดีๆสิ่งที่อยากได้ในวันนี้ว่าเราจะไปทำอะไรนะ
แต่พอมา พระองค์กันเป็นบุตรีของพระอานนท์
ว่างใส่พุ่งคือ
พุทธอนุ
ทำจิตให้ว่างมีสมาธิให้ว่างแล้วก็ใส่ไปในสมองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พุ่งการพุ่งนั้นก็คือการเดินทางออกไปทำตามที่เราจินตนาการไว้ไม่ฟีดข่าวลบ
ที่ว่านอนเฝ้า เนี่ย ต้องนอนเฝ้าหน้ากุฏิหรือว่าพระ กุฏิ ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่เสพไม่สื่อข่าวไม่อะไรทั้งสิ้นนะ
ถวายการปฏิบัติ
เราก็จะดูในเรื่องที่
ตั้งแต่เกิดพระบรรพต
ดีๆคิดในเรื่องดีๆฟังธรรมะบ้างอะไรบ้างนะ
จนถึง เสด็จ เข้าสู่ที่พระบรรทม
เจริญภาวนาแล้วก็บอกกับตัวเองในกระจกนะมองตัวเองในกระจกแล้วก็บอกว่าเราจะไปด้วยกันนะฮะพูดกับตัวเองเด็กน้อยคนนั้นที่อยู่กับตัวเราที่หน้าตาเหมือนเราแต่เป็นเด็กกว่าเราคุยกับเขาว่าเราจะไปด้วยกันเราจะไปทำงานด้วยกัน
เป็นอย่างนี้ ทุกวันทุกวันทุกวัน นับตั้งแต่ได้รับตำแหน่งจนกระทั่งว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน แนวของพระอานนท์นั้นบอกว่า เป็นคนเลขานุการ
แล้วเขาก็จะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้ดึงดูด สิ่งตางๆนะดึงทรัพยากรที่เราต้องการ
กำหนด่การ ทั้งหมดว่าวันวันหนึ่งพระพุทธองค์จะเสด็จที่ไหนใครจะเขารู้ว่า
มารายล้อมรอบตัวเราแล้วเราก็ไปทำตามนั้นก็
ตลอดจนถึง
สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ไม่เสพสื่อลบข่าวลบๆอะไรไม่มีในโทรศัพท์ไม่ต้อง
ธุรกิจ ส่วนพระองค์ น้ำผักน้ำไม้น้ำองครักษ์น้ำสิ่งพระองค์ ที่บอกว่า ส่วนพระองค์
ใส่เรื่องลบๆเข้ามาเรื่องที่ไม่ดีเรื่องเอาแต่เรื่องพลังบวกนะคะแล้วก็
และ อาหารแต่ละมื้อ
เราจะต้องมีแรงต้า
เป็นภารกิจของพระอานนท์ทั้งหมดสิ้น
นพลังลบไม่ใช่ว่า บวกอย่างเดียวไม่รู้จักเรื่องแรงต้านพลังลบเลยเราต้องมีแรงต้านพลังลบใครที่พูดลบมาเราก็ไม่ต้องฟัง
ทุกอย่างเอาใจใส่ ต่อพระพุทธองค์อย่าง ดีที่สุด
เอาหูไว้หูถ้าหลบไม่ได้นะคะถ้าหลบได้ก็หลบถ้าหลบไม่ได้ก็
ทำให้ท่านแทบจะไม่มีเวลา
ปล่อยไปไม่โฟกัสเขาพูดอะไรก็ไม่ใส่ใจไม่ไปโฟกัสตรงนั้นหรือเปลี่ยนเรื่องให้เขาพูดเขาจะพูดเรื่องที่เรารู้แล้วเป็นเรื่องที่ลบเราก็เปลี่ยนเรื่องถามเขาว่า มาเช้าทานข้าวกับอะไร ไปซื้อที่ไหนอะไรเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องพูดทันทีนี่เราจะต้อง
ด้วยความที่ท่านผู้มี
ไม่เสพสื่อต่างๆที่เป็นสื่อลบ
อยากจะถวายการปรนนิบั ต่อพระพุทธองค์อย่างดีที่สุด
ไม่มีในโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะอันนี้เราจะประสบความสำเร็จเห็นไหมนกก็มาส่งเสียงเจ้ยแจ้วนะบอกว่าใช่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 
จนกระทั่งถึง บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ แม้จะอยู่กับพระพุทธองค์ทุกวัน
นะคะสำหรับวันนี้ข้อคิดวันนี้ไม่เสพสื่อลบ
ก็ได้ภาวนาพระองค์ทุกวัน
มีแต่สื่อ
ตามเสด็จทุกวัน
บวกๆนะคะ
แต่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์
ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เพราะอะไร ท่านไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ท่านมุ่งมั่นอยากจะถวายการ ปฏิบัติ